สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกัน
ทานข้าวด้วยกันนะฮะ
วันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคน
ครับวันอาทิตย์ฮะ ฝนตก <laughs> ฝนตก
ฝ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย
ที่บ้านใครตกบ้างครับ
อ่ะ
ตกแล้วก็ฝนตกนะครับ
กินข้าว
เช้าก็ วันนี้ง่ายๆเหมือนเดิม เนาะ แล้วแต่เช้านี้ว่าจะกินขนมก็ว่าเขาดู เนาะ มีข้าวด้วย น้ำพริกตาแดง แล้วก็อะไร
พะแนง
มะแนงครับกับไข่ต้ม เนาะ
นะ
ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเนี่ย มี อะไรนะถั่วพู ถั่วพูนะครับ แล้วก็มะเขือพวง
<laughs>
นะครับแล้วก็
แครอท
แครอทนะฮะ วันนี้ก็มีฟักทองฟักทองนึ่ง แล้วก็มีน้ำพริก น้ำพริกตาแดง นะครับ
ค่ะ
ก็ง่ายๆเหมือนเดิม <laughs> เอานะครับ ทุกวันนี้ก็เพื่อสุขภาพขอบคุณครับเห็นไหม <laughs> เรากินด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังวันนี้ มีก็เมนูอีกนะครับ นี้ อะโวคาโด นะครับ อะโวคาโดแล้วก็ยังมี อีกนี้ก็ขาดไม่ได้นมสด เนาะ
เหมือนกับว่ามารีวิว
ครับ แต่วันนี้มีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเนาะ
อาหารนะคะทุกคน
นี่คือ เอ่อ
น้ำต้มตำลึง
น้ำต้มไอ้ ผักตำลึงก้านผักตำลึงนะครับ
กั้น
บำรุงสายตาเนาะอันนี้ เช้านี้ต่อไปเราก็จะพยายามกินทุกวันเนาะเช้าเย็น เราต้มไว้นะฮะ
ไข่ต้ม
เนี่ยไข่ต้ม กับปลาแดง เนี่ยอาหารแต่ละมื้อนี่แล้วก็กินอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็ ทุกอย่างนะที่เรากินนี่นะครับตอนนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ อะไรก็ไม่เท่ากับสุขภาพดีนะ <laughs> มีน้อยมีมากไม่สำคัญนะครับ ถ้าสุขภาพไม่ดีก็อย่างว่าแหละเนาะ <laughs> ลำบากเหมือนกันนะ ตอนนี้พวกเราก็สุขภาพดีนะ ดีกว่าเก่าเลยนะ ก่อนที่ว่าไปผ่าตัดนะเนาะเนาะ <laughs> ตอนนี้ดีขึ้น เพราะว่าอาหารการกินเนี่ยสำคัญ เราเริ่มมาเปลี่ยน ทัศนคติการกินนะเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนวิธีการกิน
เปลี่ยนวิถีการกิน
อืม
เนาะ จากที่เคยกินที่ที่ที่ก่อนเนี่ยเพราะว่า ประมาท ประมาทตัวเองเกินไป กินทุกอย่างโอ้อันนั้นก็กินอันนี้ก็กินอร่อย
อร่อยอร่อย
โอ้แล้วก็น่าจะมีปัญหาที่ต้องไปนอนโรงพยาบาล แต่หลังจากกลับมานี่ตอนนี้เราปรับปรุงเหมือนเดิม นะครับวิธีการกินนะครับ
อืม
เปลี่ยน กินให้ที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ตอนนี้ความดันอะไรทุกอย่างปกติหมดเลยนะ
อ่ะกินข้าว
ไม่ ครับ เชิญทานด้วยกันครับทุกอย่างผลนะ อันไหนอร่อยก็ กินน้อยๆหนึ่ง เนาะ
ฟักทองกับน้ำพริกอร่อยมาก
ครับผักทองกับน้ำพริกเนาะ
อืม
อร่อย นี่ก็มี มือกระพวง นะ
ที่สุดแล้วนะไอ้น้ำพริกผักนึ่งเนี่ยนะ
ก็ นี่คนหนึ่ง
มันอร่อยอ่ะ
ครับ แก้ความดันแก้เบาหวานแก้อะไรได้ทุกอย่างนะ แต่อย่ากินมาก ทุกอย่างกินนิดกินนั่น ไม่ได้กินว่ามากๆแล้วมันไม่ใช่ฮะ กินพอนั่นแต่กินไปเรื่อยๆอย่างทุกอย่าง อืม เหมือนเนี่ย ผมไปป้องกันไขมันในเส้นเลือด นะฮะเนี่ยลดไขมันในเส้นเลือด ถั่วพูนะครับ วันหนึ่งก็กินห้าหก พูห้าหกพู เนาะ ทุกวันนะกินทุกวัน เรากินวันละห้าหกพูพอ อืม กินกับน้ำพริกตาแดงเนี่ย
วันนี้บรรยากาศดีมากฝนตก
อากาศดีเนอะเออ
ฝนตกปุ๊บก็จะเป็นบรรยากาศเงียบสงบ
เออ เออ ต่อไปเราจะเน้นเรื่องสุขภาพให้เรานะ เรื่องอาหารการกิน ปรับเปลี่ยนวิธีใหม่เนาะ จากเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ย <laughs> โอ้โหอะไรก็อร่อยอะไรก็อร่อย
โอเคค่ะมา
ครับผม
ค่ะนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
นะปิด